วันนี้มีเวลาที่จะออกมา กล้วยไม้ค่ะ ก็ไม่แพงโอ้ กล้วยไม้ปีนี้ตั้ง9 ยูโรเลยนะ นี่ไง เออทำไมเขาไม่สั่งให้พนักงานรดน้ำต้นไม้มั่งเนาะ มันปล่อยให้มันตายแล้วใครจะไปซื้อ นั่นน่ะ เหี่ยวตาย สรุปดอกไม้ปีนี้แพงมากเลยอ่ะ เออแพงเราก็ไม่แตะเพราะว่าเรา มีไม่ได้แล้ว แบบนี้ดีกว่านะคะ จัดสวยเลย นี่ เขาจัดเป็นกระป๋อง เอาแก้วมาจัดแล้วก็เด็ดเด็ดอันนั้นใส่ เดี๋ยวเราก็ดูอย่างแล้วก็จัดเอาเนาะ นี่มันเฟื่องฟ้าเหมือนบ้านเรา แต่ขอบอกปลูกยากค่ะ เอามาปลูกที่นี่นะ ตายง่ายมาก ราคาก็300กว่าบาท สตรอเบอรี่มีแล้ว สตรอเบอรี่มีแล้วเหรอ มาจากไหนครั้งที่แล้วซื้อไปไม่อร่อย นี่ ก็คือหนึ่งบ้านเขาก็36 บาทสองมันก็เท่ากับ70-80 บาท ประมาณนั้น อันนี้มันจะเป็นบอนเปรี้ยวๆนะคะ บอนเปรี้ยวๆมันจะเปรี้ยว ลอกออกแล้วก็แกงใส่หมูสามชั้นอร่อย โอ้ สับปะรดแกงส้มเนาะ มังโก้ไม่แพงเลย มังโก้อยู่ ถูกมากนะ นี่ลูกเบ้อเร่อเลย สงสัยจะมาจากไหนไม่รู้ ขายลูกละ40 บาทลูกนี้นะคะ ไม่แพง หน้านี้เขาจะเป็นหน้าหน่อไม้ ก็ไม่แพง กำเดียว กำหนึ่งอยู่ที่100 บาท นี่บลูเบอร์รี่ ของต่างๆไม่ใช่แพง เราอยากได้อันนี้ <coughs> แตงโม พริกอันเนี้ยทำพริกหนุ่มอร่อย มีวิตามินซีเยอะด้วย เนี่ย เอาไปย่าง เอาไปต้ม แล้วก็ทำพริกหนุ่มนะ อร่อยค่ะ มีแล้วนะ ผักกาดบ้านเขาก็มี แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าไม่หอม มันจะมีน้ำ ไม่ค่อยอร่อย ผักกาดขาว กะหล่ำปลีนี่ มันจะหวาน แบบนี้จะอร่อยมาก ข้าวโพด ตกฝักละ ถ้าคิดไม่ผิดน่าจะตกฝักละ 36 เพราะมันอยู่ที่ ใช่ 36 บาทต่อฝักนะคะ ของที่นี่เขาทำเงินได้เยอะก็จริง แต่ค่าครองชีพมันสูงนะคะ เช้าๆ มาคนก็จะมาซื้อของ ซื้อขนมปัง เราจะมาซื้ออะไร หนูน้อยคอยแม่ ครัวซอง คุณแม่น่ารักดูดนม เห็นเด็กก็ไม่กล้าถ่ายเขาหรอก เกรงใจแม่เขาไง นี่ขนมปัง มันอยู่ที่ชิ้น 30 34 บาท 35 บาท เราหานั้นน่ะ เดี๋ยว ไอ้ช็อกโกแลตอันนี้นะ ที่นี่ไม่แพงนะ เนี่ย ไม่แพง อยู่ที่ 4 ยูโร <coughs> ถูกมากเลย แต่เวลาเรากินนะ พอเราจะเอาไปด้วยนะ มันหนักมาก Cheap cheap 100 บาท อันนี้เป็นขนมปัง ขนมปัง ถ้ามันสีแดงมันลดราคานะ โห มันก็อร่อยน่ากินนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนู้นแล้วก็จะกลับแล้ว ไม่เจอขนม